ลมหายใจสุดท้ายของพระองค์ พระองค์ได้บอกว่า เราทำสำเร็จแล้ว เราทำสำเร็จแล้ว เรารับโทษบาปให้ลูกๆของเราไว้หมดแล้วที่ไม้กางเขน พี่น้องจะไม่ปรบมือให้กับพระเยซูผู้แสนดีของเราหน่อยเหรอคะ ฮาเลลูยา ข่าวดีคือ พระเจ้าผู้นี้ยังทรงพระชนม์อยู่ พระเจ้าผู้นี้ยังทรงพระชนม์อยู่ หลังจากพระองค์ถูกตรึงและนำไปในอุโมงค์หลุมศพ อยู่เพียง 3 วันค่ะ พระองค์ฟื้นจากความตาย พระองค์กลับขึ้นมามีลมหายใจแล้วเดินอยู่บนโลกมนุษย์อีก 40 วัน พี่น้องคะ แล้วพระองค์ก็ลอยกลับสู่สวรรค์ต่อหน้าคนนับพันสายตานับพันคู่เวลานั้น พระองค์สำแดงความเป็นพระเจ้าแท้ 100% พระองค์มีชัยชนะเหนือความบาปและความตาย พระองค์ไม่มีอัฐิให้พี่น้องดูต่างหน้า พระองค์ไม่ได้สิงสถิตอยู่ในรูปเคารพหรือไม้กางเขน พระเจ้าอยู่ทุกที่ พระเจ้าอยู่กับมนุษย์ หัวใจของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์ผู้เชื่อทุกคน และพระเจ้าผู้นั้นเสาะแสวงหาใครที่กำลังแสวงหาเราบ้าง ใครที่กำลังแสวงหาพระเจ้าผู้นั้นบ้าง พระเจ้ากำลังเคาะประตูหัวใจท่าน กลับมาหาผู้สร้างที่แท้จริง พระเจ้าคือเจ้าของชีวิตผู้ประทานลมหายใจ ถ้าชีวิตเราไม่มีพระเจ้า หลังจากโลกนี้เราต้องไปชดใช้กรรม ตามความเชื่อของเราตามแต่ละศาสนา แต่พระเจ้าไม่ได้มาเพื่อแบ่งแยกศาสนา พระเจ้าไม่ได้ต้องการศาสนาจากท่านเลย พระเจ้าต้องการจิตวิญญาณท่านที่จะได้รับกับสวรรค์เท่านั้น นี่คือพระเจ้าผู้รักท่าน พระเจ้าผู้รักท่านอยู่ที่นี่แล้ว พระองค์สถิตอยู่ที่นี่แล้ว เสียงนี้ขอให้เป็นเสียงที่ก้องอยู่ในหัวใจของท่านว่าพระเยซูรักท่านมาก พระเยซูรักท่านมาก ในเวลานั้นพระองค์ก็รอเวลาที่ท่านจะกลับมาหาพระองค์ พระองค์ถูกตรึงตายบนไม้กางเขนเพื่อทำแผนการการไถ่บาปของพวกเราทุกคนให้สำเร็จ พระองค์เป็นพระเจ้าของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ กลับมาหาผู้ที่สร้างท่าน เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วพี่น้องเอ๋ย เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว เราอยู่ในยุคที่เสื่อม อยู่ในยุคที่จิตใจมนุษย์ชั่วร้ายมากขึ้น พี่น้อง มันเป็นไปตามพระคัมภีร์ไบเบิลที่มนุษย์จิตใจเสื่อมถอยลง สงคราม การกันดารอาหาร โรคระบาด ภัยพิบัติ ทุกอย่างเกิดขึ้นเรื่อยๆ และถี่มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าพี่น้องสังเกตดู โลกใบนี้อยู่ได้อีกไม่นาน ไม่ช้าเราก็ต้องจากโลกนี้ไป แต่มีผู้เดียวที่มารับประกันจิตวิญญาณของเราคือพระเยซู พระองค์บอกว่าเราเป็นทางนั้น เราเป็นความจริง เราเป็นชีวิต ไม่มีใครกลับมาถึงพระบิดาบนสวรรค์ได้นอกจากมาทางเรา ดังนั้นพระเยซูจึงไม่ใช่ทางเลือกของท่านเลย พระองค์เป็นทางรอดทางเดียว ต่อให้พี่น้องทำดีแค่ไหน ทำบุญมากแค่ไหน ไม่ว่าท่านจะบวชกี่พรรษา มันช่วยไม่ได้กับการเข้าแผ่นดินสวรรค์ พระเจ้าผู้นี้ไม่เคยย่ำยีหัวใจ ไม่เคยตอกย้ำซ้ำเติมเราในความบาปที่เราเคยทำ พระเจ้าผู้นี้พร้อมที่จะเยียวยาแล้วกอบกู้ชีวิตท่าน พระเจ้าอยากอวยพรท่านให้มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ วันนี้หากใครได้ยินเสียงนี้ หนูอยากให้ท่านเปิดใจกับพระเยซู หนูเป็นคนหนึ่งที่ทำบาปมามากมาย เพราะเราไม่ได้เคยได้รับความรักที่แท้จริง เราจึงไม่สามารถเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ แต่วันหนึ่งเมื่อเรารับและเชิญพระเยซูผู้เป็นความรักที่สมบูรณ์เข้ามาในเรา วันนั้นเราก็ไม่เหมือนเดิม ถ้าพระเจ้าเปลี่ยนหนูได้ พระเจ้าก็เปลี่ยนท่านได้ วันนี้แค่ท่านตัดสินใจ ที่จะกลับใจจากความบาป เปิดหัวใจให้พระเยซู บอกพระเจ้าว่า พระเจ้า พระเยซู หากพระองค์เป็นจริง ขอพระองค์ช่วยลูก นำพาลูกออกจากความบาป จากสถานการณ์ที่เลวร้ายอยู่ตอนนี้ ลูกขอเชิญพระองค์ มาเป็นพระเจ้าของลูก มาเป็นพระเจ้าผู้เที่ยงแท้ ผู้เดียว ขอจดชื่อลูกไว้บนแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ ลูกขอบคุณพระองค์ ในนามพระเยซู พี่น้อง เราไม่มีบทสวด เรามีแต่หัวใจที่เข้าหาพระเจ้า หัวใจที่ชอกช้ำและแตกสลาย หัวใจที่ยอมจำนนและคุกเข่าแล้วบอกพระองค์จากใจจริง พระเจ้าจะอยู่กับท่าน พระเจ้าจะอยู่กับท่านทุกคน วันนี้หนูขอเชื้อเชิญท่าน หลังจากที่ลงไป แต่สิ่งหนึ่ง พระเยซูจะอยู่กับท่านทุกคนที่นี่ มีอะไรคิดถึงพระองค์ ขอพรจากพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าเดียวที่ไม่ต้องการให้เราบนหรือสาบาน พระองค์ไม่ต้องการสิ่งแลกเปลี่ยน ไม่ต้องจ่ายอะไรให้พระองค์ เพราะพระองค์มาลงมาเพื่อจ่ายค่าความบาปให้เราหมดแล้ว พระองค์ผู้นี้ไม่ได้ต้องการอะไร นอกจากหัวใจและจิตวิญญาณของท่านที่จะกลับสู่สวรรค์ หนูฝากไว้แค่นี้นะคะ พระเยซูไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นทางรอดทางเดียว